แม่เบสกับบิ๊กเขาเป็นแฟนกันหรือยังไม่รู้ แต่เขาเจอกันบ่อย แต่นี่ไม่รู้นะ แต่ว่าเขาก็พูดจาหวาน แต่ก็ไม่รู้
โลกโซเชียลกำลังพูดถึงกันอย่างคึกคักอีกครั้ง หลังเจนี่รัชนกสุวรรณเกต ศิลปินสาวลูกทุ่งชื่อดัง ที่ผันตัวเป็นแม่ค้าออนไลน์ และนักธุรกิจเต็มตัว ได้ทำการไลฟ์สดขายสินค้าเหมือนเช่น ทุกวัน แต่ทว่าช่วงหนึ่งของการไลฟ์กลับมีเหตุการณ์ที่ทำให้บรรยากาศร้อนแรงขึ้นทันตา เมื่อแฟนคลับรายหนึ่งพิมพ์คำถามตรงไปตรงมากลางไลฟ์ว่า บิ๊กกับเบสเป็นแฟนกันแล้วหรือยัง ทันทีที่เจอคำถามนี้ เจนี่ถึงกับนิ่งไปเล็กน้อย ก่อนจะตอบด้วยท่าทีที่แฟนคลับจับสังเกตว่าเลิ่กลั่ก พร้อมตอบสั้นๆว่า อันนี้ไม่รู้นะ แต่เขาก็เจอกันบ่อยอยู่ เจอกันก็พูดหวานกันอยู่ แม้จะเป็นคำตอบที่เหมือนจะปฏิเสธว่าไม่รู้ แต่หลายคนกลับมองตรงกันว่า การที่เจนี่เผลอหลุดพูดว่า เจอกันบ่อยพูดหวานกันกลับกลายเป็นเหมือนการยืนยันไกลๆว่า ทั้งคู่มีความสัมพันธ์ที่มากกว่าเพื่อน ชาวเน็ตบางส่วนยังตั้งข้อสังเกตถึงน้ำเสียงและท่าทางของเจนี่ที่ดูประหม่า สบตากล้องสลับไปมา และพูดซ้ำๆว่า เจอกันบ่อย จนหลายคนอดไม่ได้ที่จะคอมเมนต์แซวว่า แม่ไม่รู้เท่ากับรู้แล้วค่ะ ไม่ต้องปิดหรอกแม่ น้ำเสียงคือรู้อยู่เต็มๆ แม่ย้ำอยู่นั่นแหละ ว่าเจอกันบ่อย หวานหวานปิดไม่มิดแล้วค่ะ สบตากล้องไปด้วย น้ำเสียงไปด้วย ฟ้องหมดเลยแม่ ต้องบอกว่าเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างบอสบิ๊กนักธุรกิจหนุ่มไฟแรง และเบสรักวนีคำสิงห์ลูกสาว นักมวยชื่อดัง สมรักคำสิงห์ไม่ได้เพิ่งถูกพูดถึงเป็นครั้งแรก เพราะก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็มีโมเมนต์ใกล้ชิดให้แฟนๆ ได้เห็นเป็นระยะ ไม่ว่าจะเป็นการเจอกันตามงาน การไปไหนมาไหนร่วมกัน รวมถึงการหยอกล้อกันในโซเชียล ที่แฟนๆ หลายคนบอกว่าดูหวานเกินเพื่อน การที่เจนี่เผลอพูดหลุดในไลฟ์ครั้งนี้ จึงเหมือนเป็นการเติมเชื้อไฟให้ข่าวลือเรื่องความสัมพันธ์ของทั้งคู่กลับมาร้อนแรงขึ้นอีกครั้ง หลังคลิปถูกแชร์ออกไปในโซเชียล เพียงไม่กี่ชั่วโมงก็มีแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างต่อเนื่อง บางส่วนบอกว่า เจนี่มีท่าทีเลิ่กลั่กชวนสงสัย ขณะที่บางคนถึงขั้นเอาคำพูดของเธอมาทำเป็นแฮชแท็กแซวสนุกๆ อย่างแม่ไม่รู้แต่แม่รู้ คอมเมนต์ยังแตกเป็นสองกระแสใหญ่ๆ ได้แก่ ฝั่งที่เชื่อว่าเจนี่รู้อะไรบางอย่างจริงๆ แต่ไม่อยากพูดตรงๆ เพราะเกรงใจทั้งสองฝ่าย อีกฝั่งมองว่าเป็นเพียงการแซวเล่นในไลฟ์ไม่ควรตีความเกินไป เพราะสุดท้ายแล้วทั้งบิ๊กและเบสยังไม่ได้ออกมาพูดเรื่องสถานะความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการ คำถามนี้ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจน เพราะต้นเรื่องคือบิ๊กและเบสเองยังคงเงียบ ไม่มีการตอบโต้ใดๆ แต่สิ่งที่แน่ๆคือแฟนๆยังคงจับตามองทุกความเคลื่อนไหวของทั้งคู่ และไม่พลาดที่จะสังเกตทุกโมเมนต์หวานๆที่ปรากฏออกมา ยิ่งไปกว่านั้น ช่วงหลังๆ มานี้ยังมีหลายคลิปที่บอสบิ๊กแสดงท่าทีห่วงเบส ออกมาเบาๆ ไม่ว่าจะเป็นสายตาที่คอยมองดู การกันคนรอบข้างไม่ให้ใกล้ชิดเกินไป หรือแม้แต่โมเมนต์เล็กๆที่แฟนคลับสังเกตแล้ว อดยิ้มไม่ได้
แล้วมันทำไม
อย่าไปไกลเขาหลาย
มันเป็น character มันเป็นตามบท การแสดง you know
เฉพาะบทเวลาออกมาก็รีบกลับวงกลับบ้านไม่ใช่ไป
เลิกบ่นได้แล้วค่ะ
เชียร์ไป โอ้ยไป
บางคนถึงขั้นบอกว่า ผู้ชายถ้าไม่คิดอะไร เขาไม่แสดงอาการห่วงแบบนี้หรอก ทำให้หลายคนยิ่งมั่นใจว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจไม่ได้หยุดแค่คำว่าเพื่อนอย่างที่ทั้งคู่เคยบอกไว้ แต่กำลังเดินหน้าไปในทิศทางที่แฟนๆแอบลุ้นอยู่ในใจมาตลอด สำหรับเจนี่เอง แม้จะตอบเพียงว่า ไม่รู้ แต่ท่าทีที่เผลอเลิ่กลั่กไปชั่วขณะ ก็เพียงพอที่จะทำให้แฟนคลับพูดถึงกันสนั่นโซเชียล และทำให้ข่าวนี้ร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ ท้ายนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามจากแฟนคลับทุกท่าน ที่ไม่เคยพลาดทุกกระแส และช่วยกันแชร์โมเมนต์น่ารักน่ารักจนกลายเป็นเรื่องราวที่น่าพูดถึงในวันนี้ แล้วเจอกันครับ